บางคนสงสัยว่าริมคันนาจะเข้าได้แบบไหน
พี่ดูนี่นะ
เข้าชิดแบบสุดๆ เก็บได้แบบเนียนๆ บอกแล้วว่าผานไถนาของเราใช้ได้จริงๆค่ะวันนี้พบกับช่างนันวันว่าสุดหล่อท่านนี้เขาอยู่ตำบลปะซุอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเขาสนใจผานไถนา6ใบของเราเอามาไถลดต้นทุน
สวัสดี พี่สุด อำ ที่
นี้ถึงคิวพี่เขาแล้วเราจึงจัดการเข็นมาส่งให้รอบนี้มีนาให้เทคกันอีกแล้วพี่ช่างมาถึงก็จัดแจงเตรียมอุปกรณ์ใส่ใบผานค้าก็จัดแจงเตรียมรถไว้รอกับโค้งสยามส่วนเครื่องกี่แรงเราก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยทีแรกลูกค้าจะจ้างปั่นไปแล้วเนี่ยล้อผ่านไม่ไหวใจก็คงแอบรออยู่ฮ่าฮ่าที่เราแถมให้เวลาไถเราต้องถอดออกนะคะออกทีละข้างมีกิ๊บล็อกไว้แรกไม่ต้องปรับให้เข้าลึกทักๆไปก่อนเพราะผานยังไม่ได้เข้าโค้งคือปรับผานแบบตื้นสุดๆแล้วนะช่างลองไถเล่นสักรอบสองรอบก่อนดินเหนียวออกลมๆหน่อยค้าสั่งผานไถนา6ใบของเราไปแรกไม่ต้องจ้างปั่นของเราไถได้เลยต่อสั่งมีหญ้าเล็กน้อยแบบนี้คือไถได้สบายมาก
นี่ แล้ว ลูก ไอ้กับ เนี่ย ไอ้ รอที่ รอ ดับ ยี่ ไอพี่ ดิ ลูก รอบ นา
จริงๆ ถ้าเจอน้ำแบบนี้เราไม่อยากทดลองหรอกเปลืองน้ำล้างถ่านเอานะสิ
จะ ฮ่าฮ่า
คุยสักหน่อยนึง เจองานยากมาแล้วอะเนาะ เจองานแบบนี้ก็คือหวานเจี๊ยบนี้แค่รอยแรกนะ
อัน
แต่สังเกตดูน้ำเยอะไปหน่อยน้ำน้อยกว่านี้คือเห็นรอยไถแบบเนียนๆเลยไถนา6ใบสำหรับทางเลือกใช้เฉพาะนาน้ำเท่านั้น
นึง อัน
ถ้านามีฟางต้องหมักทิ้งไว้
อัน
20-30 วันเพื่อให้ฟางย่อยสลาย ถ้านามีตอซังหรือหญ้าสามารถไถได้เลยการลดต้นทุนแบบสุดๆเองไม่ต้องจ้างปั่นตั้งแต่รอบแรกสำหรับคนขยันเท่านั้นสามารถไถซ้ำไปซ้ำมาได้ไถหมักฟางไถหมักโลเข้าดีโอ้พี่
ไอ เป็น ไอ ไอ พูด
FC มาดูกันเยอะเลย เราไปส่ง
เรา
test ให้ดูถึงหน้างาน ใช้ไม่ได้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเราเข็นกลับทันทีการันตีว่าผานไถนาของเราใช้ได้
เอา
100% ไม่ว่าจะสภาพดินแบบไหนเราไถได้หมดราคาอยู่ที่
ไม่ อา
18,000 บาทของแถมก็จะมีล้อ
หอ
มีแก้ว มีเสื้อ มีสติกเกอร์ และมีร่มให้ได้คำเดียวว่า
เอา
5 รายการนี้คือจุกๆไถได้ตั้งแต่เครื่อง
ไถ
110 แรงถึง 155 ไถไปแล้วใบผานเริ่มคมเราสามารถปรับลงได้ไถนาเองสามารถลดต้นทุนการเตรียมหน้าดินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการจ้างปั่นเป็นค่าใช้จ่ายที่เกษตรกรต้องแบกรับทุกครั้งไถนาเองโดยใช้รถไถนาเดินตามส่วนใหญ่จะมีกันเกือบทุกบ้านสามารถสั่งผานมาใช้กับรถไถนาของเราได้เลยทางอู่จึงคิดค้นทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกรที่อยากลดต้นทุนสามารถไป
เมื่อ ไถ โดย ซึ่ง อัน สั่ง เอา
test ให้ลูกค้าถึงหน้างานได้เลย ไม่เป็นเรามีบริการสอนให้ถึงที่ไถนา6ใบของเราไม่ต้องกลัวว่าจะอันตรายอุปกรณ์
ไอ อี
safety ให้แบบปลอดภัยสุดๆคนด้านหลังถ้าลูกค้าวูบลื่นพลัดตกลงไปไม่โดนผานแน่นอนถาดด้านหน้าที่เราเอาเท้าเหยียบเราทำเหล็กกั้นไว้หล่นลงถาดก็ไม่โดนผานเราทำแบบเอาเท้าไปไว้ที่ถาดเพราะว่าเวลาเลี้ยวเราจะทรงตัวได้ง่าย
อัน ตรง
และไม่ต้องนั่งงอเข่าหลังงอให้ปวดหลัง เราทดลองใช้กันมา1 ปีแก้ปัญหาต่างๆที่เราเจออู่ไม่มีตัวแทนจำหน่าย
ทาง ลูกค้า
สามารถสั่งกับทางอู่ได้โดยตรงเลยอยากไปทดลองใช้ให้ลูกค้าดูทุกเจ้า
เอา
ไปเจอไปคุยกับลูกค้าทุกคนถ้าลูกค้ามั่นใจมาสั่งผานไถนาของเราเราก็ดีใจสุดๆแล้ว
เอา
แต่ไปส่งและไป test นี่คือไม่ใช่ปัญหาของเราเลย หาอยู่ที่ลูกค้าจะมีนาให้เราลองหรือเปล่า
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
พี่
บางคนสงสัยว่าไถไปแล้วมีแกนไหม จะบอกเสมอว่ามีแกนแน่นอนถ้ารอบแรก มีแกนน้อยหรือแกนมากก็แล้วแต่ความสามารถของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องไถแบบสองรอบไถยาวเสร็จแล้วก็ค่อยมาตัดขวาง
โอ้ ไข่
แต่ดินโซนนี้สังเกตดูคือไถง่ายสุดๆ ไถรอยแรกตามยาวก็คือละเอียดแล้วทิ้งไว้สัก 1-2 อาทิตย์ไถซ้ำใหม่อีกสักรอบก็สามารถทำนาได้แล้วไถนาของเราจะไถสักกี่รอบก็ได้
อา อัน ไม่ต้อง
คิดอะไรมากมายกับเศรษฐกิจแบบนี้เราสามารถลดต้นทุนตรงนี้ได้ก็คือเรื่องหมูหมูเลยล่ะเอาเงินที่เหลือไปซื้อข้าวปลูกซื้อปุ๋ยซื้อยาได้อีกเราจะเก็บข้างคันนาเราต้องค่อยๆเข้าทีละรอบแรกผ่านไปเก็บไม่หมดต่อด้วยรอบสองเราสามารถไถสักกี่รอบก็ได้จนกว่าจะเละและเราพอใจอยากให้เข้าชิดกว่านี้ก็ได้นะมาวนอีกรอบนึงลูกค้าบอกว่า
ถ้า เอา ลา อบ ไอ ไอ
50 ไร่ตรงนี้ก็คือไม่ต้องจ้างแล้วจะมาไถแต่เช้าเลยลูกค้าบางคนถามว่าทำไมไม่เปิดเดี๋ยวรอให้พี่ช่างถูกหวยก่อนนะฮ่าฮ่าของเรายกหนักแข็งแรงทนทานแต่เวลาไถก็คือเบาสุดๆ
พรุ่งนี้ อีลูก ทน ของ เวลา
ไปส่งงานลูกค้าพี่ช่างก็จะไปส่งงานด้วยตัวเองเองขับเองอธิบายการใช้งานแบบถูกวิธีให้ลูกค้า
ไอ
แบบซื้อไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินฟรีผานไถนาของเราใช้งานได้จริง
ว่า
100% นี้พี่ช่างกำลังไถตัดขวางอยู่ก็คือเริ่มเละแล้ว 2 รอบ
นี้ แล้ว
3 ก็คือแกนจะไม่เห็นแล้วนะจริงๆ
เอา
รอบแรกแกนของเราก็มีน้อยสุดๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนหรือลูกค้าสนใจสามารถสอบถามพี่ช่างได้เบอร์
ที่
0969723031ขาบอกว่าช่างพอแล้วกลับบ้านเดี๋ยวมืดสำหรับวันนี้เราก็ทดลองส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วงานแบบเนียนๆไปเลยค่ะตั้งอยู่หันคาชัยนาทนะคะ
แล้ว ปู